จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมี พิจิกนะแล้วก็ ไม่มีลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะมีแค่ ดินน้ำไฟนะแล้วก็เด่นๆอันนี้เป็น High Priestess คือวันจันทร์นะ วันจันทร์แล้วก็ อ๋ออันนี้เป็น Hierophant นะ Hierophant อันนี้ก็จะเป็นพฤษภนะนี่ High Priestess เป็นพฤษภราศีพฤษภนะแล้วก็เด่นๆนะมี Death ตัวนะมีพฤษภกับพิจิกเท่านั้นนะแล้วก็มีเป็นวันศุกร์นะคือ Empress เด่นวันศุกร์พฤษภแล้วก็พิจิกนะแล้วก็มีแค่ดินน้ำ ไฟนะไม่มีธาตุลมนะเมถุนกุมภ์ไม่มีนะ เจ็ดไม้นะมีการบล็อกปิดกั้นมีอุปสรรคนะคะมีตอนนี้มีปัญหากันอยู่ได้นะคะเจ็ดไม้นะพุ่งมาเลยนะเจ็ดไม้ตั้งรับอย่างเดียวเลยนะคุณหรือเขาก็ได้นะ ขยายด้วย Empress กับ Queen เหรียญนะEmpress เนี่ยก็เรียกว่านะตอนนี้คุณยังนั่งเป็นที่หนึ่งในใจนะแล้วก็เป็น Queen เหรียญด้วยนะดูมั่นคงอยู่นะ ถ้าเป็นเรื่องของเจ้าของกิจการอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นทำส่วนตัวนะก็ดูนิ่งมั่นคงถือเหรียญอยู่เลยนะ Empress ก็ ทำพวกคาเฟ่อาหารดอกไม้ได้นะคะถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่าตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาพุ่งเข้ามาคุณต้องแก้ไขนะถ้าเป็นเจ็ดไม้นะอาจจะมีคู่แข่งอะไรอย่างนี้ ที่ทำประเภทเดียวกันก็ได้นะ ก็ต้องแก้ไขฝ่าฟันไปนะเจ็ดไม้เหมือนกับตั้งรับพร้อมสู้เลยนะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หมายความว่า มีการบล็อกปิดกั้นหรือว่าต้องเคลียร์นะอาจจะมีสองคนในนี้ก็ได้นะมีคนหนึ่ง Empress คนหนึ่งเป็น Queen เหรียญก็ได้นะหรือไม่ก็คือเป็นบุคลิกคนเดียวกันเนี่ยคือเป็นทั้งสวยแพงแล้วก็ใจดีด้วยนะ Empress Hangman ห้อยขามาเลยนะก็คือคิดทบทวนบางอย่างอยู่นะหรือเป็นช่วงพักความสัมพันธ์นะ Knight of Cups แทนไทเพศ LGBT ได้นะก็คิดทบทวนนะคะว่า จะกลับไปขอโอกาสหรือขอโทษได้นะคะ Knight of Cups นะ ตามมาด้วย Death นะคือราศีพิจิกนะคะ เป็นอะไรที่จบไปแล้วนะคะ คือนึกถึงคนเก่าที่จบไปแล้วก็ได้นะแต่อยากจะมาเริ่ม สานสัมพันธ์นะก็เลยเป็น Knight of Cups นะเอาถ้วยมาให้นะ Hierophant ก็เป็นคู่บุญคู่ ที่เขาอาจจะแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะแล้วนี้เก้าไม้นะก็มี เป็นคน introvert นะแล้วก็คว้าไว้หนึ่งไม้เนี่ยแสดงว่า ก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะคว้าไว้หนึ่งไม้นะเรื่องนี้พุ่งมาด้วยแปดไม้นะเป็นคนไกลหรือติดต่อแชทสื่อสารออนไลน์ได้นะก็ แปดมาลบเก้านะเหลือหนึ่งไม้แสดงว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะไม่ว่าการงานหรือความสัมพันธ์นะแล้วก็ถ้าติดต่อเนี่ย จะติดต่อมาใน8วัน8สัปดาห์นะตอนนี้เขาอาจจะเริ่มรู้สึกสำนึกผิดด้วยก็ได้นะคะไม่รู้ว่าเคยทำอะไรไว้นะเป็นคนเก่าที่เคยจบไปแล้วนะคะ Death ก็เลยถึงได้รู้ว่าเป็น Empress นะ High Priest ก็อย่างที่บอกนะก็คือ แทนไพ่ Hierophant นะคะราศีพฤษภเนี่ยก็จะแทนการสำนึกผิดหรือว่าเป็นไพ่คู่บุญเป็นไพ่ที่ยังมีกรรมร่วมกันหรือคนที่เคยแต่งงานมีความสัมพันธ์แล้วนะเขาก็จะมีการติดต่อมาหาคุณนะคะ แล้ววันนี้ก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเป็น10เหรียญนะการเงินก็100,000ถึง10 ล้านนะคะอันนี้เป็นไพ่Knight of Pentacles นะก็มาช้าแต่มานะคะคือเหรียญเนี่ยจะเป็นอะไรที่ช้าน่าจะรู้จักกันมานานเกิน5 ถึง 10 ปี8 ปีขึ้นไปเลยนะ ก็มีความมั่นคงอยู่นะแต่ว่า มีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วได้นะคะก็คือ King of Cup เนี่ยก็กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะได้10เหรียญเหมือนเดิมนะก็ด้วยความสำนึกผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเคยจบหรือแยกกันไปนะเพราะมันมีไพ่ Death ขึ้นมานะรวมๆก็ เป็นประมาณนี้นะคืออาจจะมีคู่แข่งมีปัญหาอะไรช่วงนี้ก็ต้องเคลียร์นะเคลียร์แล้วก็นึกถึงคนเก่าเลยคิดว่าจะกลับมานะก็จะมีการติดต่อนะเพราะว่าเริ่มสำนึกผิดนะส่วนนี้ก็คือยังรู้สึก รักอยู่นะแต่ว่ามาช้านะเพราะว่าเป็น Knight of Pentacles นะไม่ได้ควบ ไม้ ไพ่ไม่ใช่ Knight of Wands นะนี่เป็น Knight of Pentacles นะ ค่อยๆมา มาช้าแต่ว่ามานะคะแล้วก็ช้าแต่มั่นคงนะเป็น10เหรียญนะได้ เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะมีหมาด้วยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ